ดูดวงส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ ชโย underscore stone ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ให้กับคนโสดสนิทนะคะ อืม ประจำเดือนมกราคมปีหกเก้า สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาดูให้กับชาวกันนะ สามารถที่จะดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนานะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะสำหรับโสดเนี่ยเมย์จะแบ่งเป็นสองช่วง ช่วงแรกจะเป็นคนโสดที่มีคนในใจแล้วนะคะ เริ่มกันเลย กองแรกจะเป็นตัวตนคุณกันนะคะ กองที่สองตัวตนคนที่คุณแอบชอบแล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับขึ้นเป็น Wheel Fortune นะคะ ก็ความโชคดีนะคะกำลังเข้ามาสู่ชีวิตคุณ ท่านไหนไปบนนะคะเกี่ยวกับความรักเอาไว้สมหวังในเดือนนี้นะคะ สาธุค่ะ แม่หมอก็เป็นกันเหมือนกันนะคะ แต่เป็นลัคนากันนะคะ เขาบอกดวงความรักต้องดูลัคนาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอบอกว่าพิมพ์น้อมรับคำทำนายตั้งแต่ต้นคลิปเลยค่ะ <laughs> มาดูนะคะ ไพ่ประจำตัวตนของคุณกันนะคะ The Strength ค่ะ อืม คุณเนี่ยช่วงนี้เสน่ห์แรงโดดเด่น เด่นมาก เป็นผู้นำนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จแต่ในเรื่องของการงานหรอก แต่ว่าในเรื่องของหัวใจอ่ะ คุณก็เป็นคนที่สามารถที่จะเอาชนะใจใครหลายๆคนได้ ถึงแม้ว่าคุณจะยืนเฉยๆอ่ะนะคะ ก็จะมีคนเข้าหามาซิโรราไปกับคุณนะคะ ตามหน้าไพ่เลยอ่ะนะ ใบต่อมานะคะ ตอกย้ำไปเลยค่ะ Ace of Wands งานเด่นมาก นี่เริ่มอะไรใหม่ๆเยอะมากนะคะ แล้วก็จะปังด้วย แล้วก็ในส่วนของเสน่ห์แรงมากค่ะ Ace of Wands เนี่ยเป็นไพ่มหาเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ อย่างที่รู้กันนะ ก็ช่วงนี้คุณจะมีคนเข้าหาเยอะมากๆเลย แล้วก็รวมถึงคนที่อยู่ในใจคุณด้วยค่ะ เขาจะมองคุณนะคะ ในขณะเดียวกันคุณก็ได้ไพ่ชิลินนะคะ ไพ่ของคนที่สบายๆกับชีวิต ไม่ได้แบบคาดหวังอะไร ไม่ได้แบบอยากได้อะไรที่มันเพิ่มเติม เพราะว่าคุณก็ happy เติมเต็มตัวเองอยู่แล้วนะคะ คุณไม่ได้แบบว่าเร่งรัดอะไรเลยนะ เรียกได้ว่ามีตัวเลือกมีทางเลือกของชีวิตเยอะนะคะ อันนี้แม่นมากนะคะ แม่หมอ confirm มาดูค่ะที่ไพ่ของคนที่อยู่ในใจคุณสิบคทากับหัวนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เคยแบกรับภาระอะไรไว้มากมายในชีวิตนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้มันจะเป็นช่วงที่เขาได้ปลดปล่อยตัวเอง มันอาจจะสอดคล้องกับช่วงเวลาต้นปีด้วยนะ คือสะสางอะไรไปแล้วในช่วงปลายปีที่ผ่านมา แล้วตอนเนี้ยเขาน่าที่จะเหมือนกับฟรีตัวเองออกมา บางคนอาจจะติดกับความสัมพันธ์เก่าที่มันไม่ work แล้ว แล้วก็อาจจะหลุดพ้นได้ยากค่ะ แต่ว่าในช่วงเนี้ย คนคนนี้เขาจะหลุดพ้นจากพันธนาการหรือว่าภาระแล้วนะคะ ใบต่อมาเป็นเก้าเหรียญที่กลับหัว เขาอะไม่ได้อยากเป็นโสดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าเขาจะเริ่มมองหาความสัมพันธ์แล้วนะคะ เขาอาจจะอยากแบบเติมเต็มชีวิตเขาโดยการเพิ่มเหรียญอีกหนึ่งเหรียญ เขาเป็นเก้าเหรียญนะเนาะ มันขาดไปเหรียญหนึ่งนะคะ แล้วการที่ไพ่ขึ้นมากับหัวมันบ่งบอกว่ามันไม่พอใจกับจุดนั้นที่อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเมย์มองว่าเขาน่าจะแบบเหมือนเหมือนหาใครมาเติมเต็มเขาให้เขามีความสุขนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายของเขาสามดาบที่กลับหัว เนี่ยค่ะ ชัดมากว่าคนคนนี้น่าจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแบบคาราคาซัง ความสัมพันธ์ที่มันยืดเยื้อที่มันไม่ดีเลยอะนะคะ แล้วก็เพิ่งจะหลุดออกมา มันก็เลยทำให้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่อาจจะเป็นคุณที่เข้าไปเยียวยาใจเขาอะไรเงี้ยนะคะ เมย์ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่ละคนเนี่ยจะรู้หรือไม่รู้ว่าคนที่อยู่ในใจอ่ะเขามีพันธะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นถ้าคุณรู้เนี่ยบอกเลยว่าเขาพร้อมสำหรับคุณแล้วนะคะ ถ้าคุณแบบอธิษฐานอะไรไว้นะคะ คุณสมหวังนะ มาดูค่ะบทสรุปนะ <laughs> ชัดไม่รู้จะชัดยังไงค่ะ judgment ขึ้นมา เนี่ยค่ะ รอคอยอะไรอ่ะ ได้รับแน่นอนนะคะ ดูจากหน้าไพ่ได้เลยนะคะ ชัดเจนค่ะ คุณจะได้ข่าวดีได้ความชัดเจนนะคะ สี่คทาที่กลับหัวนะคะ ไพ่ใบนี้ไม่ต้องกลัวนะ ไพ่สี่คทาไงมันก็เป็นไพ่แต่งงาน แต่มันก็อาจจะหมายถึงว่าการได้ลงเอยกัน มันก็ต้องอาศัยเวลาเหมือนกัน พอเขาแบบพร้อมสำหรับคุณ เขาต้องการที่จะมีคุณในชีวิตเนี่ย เมย์ก็มองว่าคุณเองก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปอะนะคะ ยิ่งถ้าใครที่แบบเพิ่งออกจากความสัมพันธ์ไม่ดีมา เราก็ไม่ควรที่จะเข้าไปแทนที่อีกคนนึงอะไรแบบนี้นะคะ อ่านตามหน้าไพ่นะ เมย์มองว่าควรจะทิ้งช่วงทิ้งเวลาก่อน แล้วก็เหมือนค่อยๆศึกษากันไปน่าจะดีกว่านะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Eight of Swords นะคะ ไพ่ข่าวดีอีกแล้ว ไพ่การประกาศชัยชนะ หรือว่าไพ่แห่งความชัดเจนนะคะ ไพ่การติดต่อสื่อสารก็เป็นไปได้ คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากคนที่คุณรอคอยมานานนะ ในกรณีอย่างแม่หมอเนี่ยไม่ได้มีคนที่แบบว่าเป็นลักษณะเนี้ยนะคะ อย่างที่แม่หมออ่านไป แต่อาจจะมีคนในใจอะไรเงี้ย คนคนนี้นะคะ เขาจะติดต่อคุณมานะ เขาจะแบบเหมือนกับให้ความชัดเจนคุณนะคะนะ ก็เขาอาจจะหลงเสน่ห์คุณอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเคยผ่านการอกหักผิดหวังอะไรมา เขาก็เหมือนกับเยียวยาจิตใจตัวเองได้แล้ว แล้วก็เลยอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่ง แล้วเขาก็เลือกเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตีความตามหน้าไพ่นะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ช่วงที่สองนะคะ โสดแบบไม่มีใครในใจเลยนะคะ จริงๆแม่หมอน่าจะอยู่ในส่วนนี้มากกว่านะคะ ใช่ไหม <laughs> โสดไม่มีใครในใจมาลุ้นกันนะคะ จะเป็นยังไงนะ อือหือ ไม่น้อยหน้า ท้ายสำรับค่ะ สี่เหรียญกลับหัวนะคะ ใครที่อยู่กับตัวเองมานานนะคะ introvert ไม่เปิดตัวเอง เมย์มองว่าช่วงนี้คุณจะเริ่มเปิดตัวเองนะ สี่เหรียญกลับหัวแล้วนะคะ หรือว่าถ้าใครที่แบบติดอยู่กับความสัมพันธ์เก่าไม่ลืมคนรักเก่าเนี่ย คุณจะปลดปล่อยตัวเองออกจากตรงนั้นแล้วนะคะ แล้วเราก็มาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง สองดาบกลับหัวค่ะ สองเหรียญกลับหัวแล้วก็เก้าถ้วย คุณเสน่ห์แรงมากนะคะ เก้าถ้วย มีทุกอย่างเกือบครบแล้วค่ะไปอีกถ้วยหนึ่งก็คือถ้วยแห่งความรักนะคะ ก็ส่วนใหญ่กันเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีกับอาชีพการทำงานของคุณอยู่แล้วนะคะ โดดเด่น มีโชคลาภ แต่ว่าขาดอย่างเดียวก็คือความสัมพันธ์ ก็อาจจะมีคนมาเติมเต็มคุณ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องผ่านบททดสอบก็คือการจะต้องเลือกให้ดี เพราะว่ารักครั้งนี้มีทางเลือกนะคะ สองดาบสองเหรียญกลับหัว ก่อนที่คุณจะรู้ว่าใครคือคู่แท้ คุณจะต้องใช้สติในการเลือก น่าจะมีมาไม่ต่ำกว่าสองคน เลือกให้ดีค่ะ มาทำนายกันต่อนะคะ พลังงานไพ่ Oracle นะคะ หลายๆคนจะแซวว่าช่องของเมเม่เน้นคนโสดมากเลยนะคะ ดวงคนโสดยาวสุด <laughs> ก็อาจจะจริงนะคะ มาดูค่ะ ไพ่ที่ได้นะคะ คุณได้เอ่อ keep an open mind นะคะ release your ex นั่นไง แล้วก็ retreat เขาบอกว่าก่อนจะได้เจอความรักที่แท้จริงนะคะ คุณต้องปลดปล่อยตัวเองออกจากความรักที่ไม่ดีในอดีตก่อนนะ แล้วก็เปิดใจนะคะ keep an open mind คนที่ใช่อาจจะไม่ได้อยู่ในสเปค retreat นะคะ มีโอกาสนะที่จะได้เจอคู่แท้นะคะ เปิดรับพลังงานดีๆนะ ฮิวใจตัวเองนิดนึงนะคะ retreat ก็อาจจะหมายถึงการแบบรักษาใจตัวเองนะคะ ไม่ไปคิดมากคิดลบกับความสัมพันธ์ แล้วก็จะได้เจอกับคนดีๆนะคะ ถ้าเราปิดประตูเนี่ยใครเขาจะเปิดเข้ามาได้จริงไหมคะ No need to worry ค่ะ abundance แล้วก็ definitely no เนี่ยไพ่ตอกย้ำของพลังงาน toxic ให้ตัดทิ้งนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องวิตกกังวลแล้วนะคะ abundance มาแล้ว happy ending ความโชคดีเปิดรับได้เลยค่ะ เคลมแน่นอนนะคะสำหรับเมย์นะคะคำทำนายนี้ วันนี้เราปิดท้ายกันที่ข้อความนะคะ จากจักรวาล เพื่อเป็น guideline ให้กับชาวกันย์ทุกท่านเลย ขอจับแบบนี้ดีกว่า หนึ่งใบ โอ้โห Healing ค่ะ ชัดค่ะ คุณต้องรักษาเยียวยาจิตใจของตัวเองนะคะ ให้แบบว่าเป็นปัจจุบัน ให้มันไม่ได้มีความขุ่นมัว แล้วคุณจะเจอคนที่ใช่ความรักที่สมหวังอย่างแน่นอนนะคะ ใครชอบคำทำนายอยากเคลมพิมพ์น้อมรับได้เลย ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวกับเมเม่ก็ยินดีนะคะ รับรองว่าแม่หมอไม่ดุเป็นกันเองนะคะ ก็แอดไลน์มาสอบถามได้เลย ไลน์ขึ้นให้ตรง information ในคลิปที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ